ในคลิปนี้นะครับผมจะมาล่าสมุด enchant ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน map Blox Fruits แล้วก็จะลองไปตีบวกดูนะครับมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเกลือไหมใครเข้ามาดูแล้วนะครับผมฝากช่วยกดไลค์สักคนละทีทำกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆเริ่มต้นแค่10 บาท มีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ได้แบบสะดวกสุดๆ แค่พิมพ์ชื่อในเกม หรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆหาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับผมในตอนนี้ก็ได้มีมินิอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นในเรื่องของสมุด enchant นะครับก็คืออันนี้เลยนะครับผม Magic Evolution นะครับนี่อันนี้ซึ่งเราเนี่ยสามารถหาได้จากฉลามนะครับแล้วก็จะมีบอสตัวใหม่ด้วยนะครับเป็นบอส Super Idol นะครับผมจะเกิด 10 นาที แล้วก็บอสฉลามนะครับปรับเป็น 5 นาทีในการเกิดนะครับส่วนโลกที่1นะครับก็จะมีบอสเป็ดนะครับซึ่งเวลาเกิดก็ 5 นาทีนั่นเองนะครับบอสทั้ง 3 ตัวนี้นะครับมันจะ drop เป็นในเรื่องของสมุด enchant นะครับทุกตัวเลย 100% นะครับการันตีในการ drop นะแต่ว่าตอนเราไป enchant เนี่ยมันไม่การันตีนะครับถ้าอยากการันตีต้อง 50 อันนะมันก็เลยเป็นที่มาของหน้าตาอันนี้นะครับกรณีนะครับผมได้ทำการ enchant ไปประมาณ 20 อันนะครับแม่งไม่ติดสักอันเลยนะครับจนตอนนี้เหลือแค่ 55 อันแล้วนะผมได้ไปซื้อมานะครับจากในกลุ่มนั่นแหละซึ่งคนที่ขายให้ก็เป็นคนดูช่องเราด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาหาที่โลก2นะครับมันจะหาได้ง่ายกว่านะสำหรับสมุดถ้าเรา AFK 10 นาทีนะครับเราจะได้ตีบอสทั้งหมด 3 ตัวนะ 5 นาทีแรกนะครับเราจะได้ตีบอสฉลามนะครับ1ตัว 10 นาทีนะครับเราจะได้ตี Super Idol แล้วก็จะมีบอสฉลามเกิดมาอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นแหละเราจะได้ตีทั้งหมด 3 ตัวนั่นเองนะครับต่อ 10 นาทีถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมา enchant ก่อนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกคน enchant แล้วไม่เกลือนะครับมั้งนะนี่คือบาทหลวงพุชชี่นะครับเรามา enchant ที่นี่เลยเลือกทรงจินอูนี่ครับแล้วก็ใส่สมุด enchant เข้าไปอันนึงนะครับมันจะโอกาส 2% นะครับถ้าเรายิ่งใส่มากเนี่ยโอกาสจะเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมใส่ประมาณ 10 อัน 10 อันเป็น 20 เห็นปะถ้าเกิดว่าอยากให้มันการันตีก็ต้องเป็น 50 อันนะครับ 100% ซึ่งก็จะมีเลเวลในการ enchant ด้วยนะครับประมาณว่าถ้าเราตีติดนะครับรอบหนึ่งมันก็จะขึ้น1เลเวลปะเฮ้ยเดี๋ยวฉลามเกิดผมขอตีฉลามก่อนแล้วก็เกตเกิดด้วยเหรอวะทำไมเกตมันเกิดง่ายจังเลยมันปรับเป็น 5 นาทีเหรอโอเคมาเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการฉลามก่อนนะครับ แล้วก็บอสตัวใหม่นะครับบอส Super Idol นี่โหดมากแล้วก็เสียงดังมากนะครับต้องระวัง ระวังหูแตก นี่ drop มาแล้ว Magic Evolution เดี๋ยวผมจะลอง enchant ให้ดูว่า <laughs> มันจะเกลือส่ำไหน 1 อันก่อนนะครับตีไปครับผมจะติดไหมรอบนี้ ไม่ติดไม่จะติดได้ยังไงวะรอบที่2ปึ๊บไม่ติดนะครับโอ้ my god แล้วดวงผมแม่งดีๆอยู่ด้วย ป้าบลอง3เล่มเลยมารอบนี้ 6% ครับ 6% ครับไม่ติดชิบหายละโอเคเหลือ 50 อันนี่กะเอาการันตีเลยนะเว้ยมาดูกันนะครับว่าถ้า 50 อันเนี่ยมันติดจะเป็นยังไงนะครับกดเลย มาแล้วนี่เลเวล1ก็จะบวก damage นะครับเป็น 10% ป่ะเมื่อกี้แป๊บนึงนะนี่ครับบวก damage 10% ไม่รู้ว่ามันจะ up ไปถึงกี่เลเวลนะครับขอลอง damage ใน gate หน่อยละกันเข้ามาแล้วผมอยากรวมมอนเยอะๆสัก 10 wave ได้ปะมี skip wave auto ปะเนี่ย skip wave auto oh my god ไม่มีแต่รู้สึกว่าเราจะคลิกไวขึ้นนะเนี่ยคือแบบคลิกปุ๊บ skip เลยอะ skip ไปก่อนนะครับเฮ้ย เฮ้ยเย็นๆดิวะรีบอะเราอะ อุ้ยอะไรมันสั่นสะเทือนขนาดนั้นวะจริงๆอยาก15 wave นะแต่ผมกลัวแบบกลัวค้างอะอะไรทำไมมันสั่นขนาดนั้นวะโอเค wave 10ครับผมเปิดร่างรอเลยแล้วกัน กดอมตะ โอ้ยยัง lag ผมจะปาดทีเดียวให้มันแบบหาทั้งหมดเลยนะครับได้ปะวะน่าจะได้อยู่มั้งมา โอ้ย lag เซิร์ฟ lag คอมผมไม่ lag นะฮะแต่เซิร์ฟ lag นี่นะ นี่นะ มาผมอมตะมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกกระจอกกระจอกกระจอก ชึบอุ้ย drop อะไรมาของ Super Idol เกิดนะฮะ เดี๋ยวต้องรีบจบ wave ละอีก5 wave นะครับเดี๋ยวผมรีบจบจะได้รีบไปตีบอสรู้สึกว่า damage จะแรงขึ้นจริงๆนะฮะบวก 10% เลยอะ wave 14แล้วครับแล้วก็ wave 15อีกริดมาหรือยังอ่ะทำไมรอบนี้ไม่ลงวะ ชืบ ตายไหมตายไม่หมด นี่แน่ นี่แน่อีกริดมาแล้วครับมาดิ โอ้ damage โอ้ damage อย่างแรงอย่างแรง มาดิมาดิ ฟันไปฟันไป ฟันไปชึบ ชึบ ชึบ นี่นะ นี่นะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยครับได้อะไรได้อะไรไม่รู้ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปสู้กับ Super Idol นะครับผมเสียงดังมากนะครับแล้วก็เลือดโอ้โหเลือดโคตรเยอะ มา อยากฟังเสียงมันป่ะเดี๋ยวผมให้ฟัง
Super Idol 的笑容都没你的甜。
ปิดเสียงก่อน เสียงอย่างดังนะฮะแล้ว damage อย่างแรงอ่ะเดี๋ยวผมใช้ skill โกโจนะครับ skill นี้ผมจะตายปะเนี่ยไม่น่าตายมั้ง อันนี้ลดเลือดนะฮะ 50% คนดูบอกมา ต้องใช้นี่ไปก่อน นี่ 50% เลยนะโอ้ผมจะตาย มารอบนี้น่าจะตายนะครับหรือเปล่า ตายเองนะฮะแล้วมันก็ตายด้วยได้มาละ1เล่มถ้าผมเอาไป enchant อีกรอบนึงแล้วก็มันไม่ติดอะเลเวลผมมันจะหายแบบวะที่ผม enchant ไว้ผมไม่แน่ใจเว้ยเดี๋ยวต้องลองนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูมันไม่หายหรอกมั้งอุ้ยแต่ damage แรงมากเลยอะดูดิ โอ้โหอย่างแรงอะ มา enchant อีกดีกว่าครับเผื่อได้เลเวล2มา50เลยเหรอวะเอ้ยมีเหรอไม่มี เอากดไปแล้วเอาไม่ติดหมดตูดแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำนะฮะจะอยู่ที่เกาะนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับมันคือตัวอะไรนี่ฮะตัวนี้MAMBO เหรอมันคือตัวอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับใช้แครอทแล้วก็หญ้านะครับแล้วก็ใช้นี่แครอทแครอทก็หาที่เกาะนี้ได้เลยนะครับ drop จากม้าตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ drop จากไอ้พวกม้าพวกนี้ ส่วน grass นะครับก็ drop จากที่นี่เลยนะครับนี่ Grass Man ก็สามารถตีไปได้นะครับประมาณนี้แม่งไม่ drop ด้วยอย่างเกลือแล้วก็ให้เรานะครับกลับมาที่ตรงนี้ให้เรามาครับใช้นี่แครอทตรงนี้นะครับต้องใช้ออฟอีโวด้วยออฟอีโวนะครับสามารถหาได้ที่เกาะนี้นะครับด้านหลังเห็นปะมันจะเป็นหินหินนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็สามารถสุ่มหาได้มั้งนี่ครับผมออกมาเลยอุ้ยมี15 16อันเลยโคตรเยอะแล้วก็แครอทนะครับแล้วก็เอามา craft เลยครับโอกาสติด 1% ครับไปเลย ไม่ติดผมไม่ยอมหรอกแต่ผมน่าจะได้การันตีนะเนื่องจากผมมี15อันพอดีนะครับการันตีเท่าไหร่การันตี15ผมน่าจะได้การันตีมั้งเนี่ยขาไปปึ๊บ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 มาอีกรอบ ชึบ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 ของไม่พอแล้วหมดแล้วนะครับโอ้โหการันตี <laughs> แม่งทุเรศเกินได้ใช้ออฟอีโวจนคุ้มอ่ะผมบอกเลยได้มาแล้วครับผมคืออันนี้เลยนะครับโอกาส craft ติด 1% นะครับ15รอบก็การันตีเลยนะครับแล้วก็ให้เรานะครับกลับมาที่เกาะนี้อีกรอบนึงให้เรานะครับมาหาหญ้าอีกอันนึงนะครับแล้วก็แครอทอีกอันนึงนะพอได้มาแล้วก็มาที่นี่เลยครับโอเคแล้วก็ craft เลย นี่ฮะได้มาแล้วคืออะไรไม่รู้ฮะไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าเฮ้ยฉลามเกิดแล้วเดี๋ยวทดสอบ skill ก่อนนะครับ skill แรก ฮะ อุ้ย เฮ้ยสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับไม่มี cooldown เว้ย อุ้ยแรงอยู่นะ กดได้แบบรัวๆอย่างเจ๋งต่อไป skill X ฮะ เอ้าเต้นแล้วก็ระเบิดนะครับต่อไป skill C ฮะผมไม่รู้มันคืออะไรเว้ยน่าจะเป็นมีมนะครับต่อไป skill V มีไหม เอางง เอาคลิปนี้มีแต่คำว่าฮะผมบอกเลยอะไรวะผมไม่รู้จักอะแม่งไม่ get ว่ะ นี่ครับประมาณนี้มี skill F ไหม F ไม่มีนะครับหมดแล้ว น่ารักมากไหมวะโอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาจัดการบอสฉลามอีกสักตัวดิไม่มีโกโจช่วยอ่ะชิบหายละ นี่ไง โดนเป้าฉลามโดนเป้าหรือว่าฉลามจะตีลังกา นี่นะ นี่นะ โอเค drop ไปอีกอันนึงฮะรออะไรครับเข้าไป enchant เลยดิขอเลเวล2ขอเลเวล2ได้ไหมโอกาส 2% นะฮะใส่เข้าไปก่อนอยากได้เลเวล2อ่ะ up ดิ ไม่ติดนะครับมาครับผมบอสซูเปอร์ไอดอลเกิดอีกแล้วนะครับขอลองหน่อยดิแกโดนแน่ปิดก่อนเสียงดังมากขอเต้นใส่หน่อยครับพี่ผมไม่ได้เอาโกโจมาชิบหายละรอดปะเนี่ยขอเปิดร่างหน่อยดิ ถ้าใช้ร่างนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ ฟันรัวๆครับฟันรัวๆ ขอเต้นด้วย skill อย่างมั่วตอนเนี้ยนี่ damage เราทำได้แค่นี้เองเหรอวะ เลือดมันเยอะมากเลยนะครับดูดิ เฮ้ยหมดแล้ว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 มา ขอเป็นอมตะหน่อยดิฟันไปเลยร่างอมตะอย่าเพิ่งหมดนะเดี๋ยวตาย เรียบร้อยครับผมได้มีอีกอันนึงเฮ้ยบอสฉลามเกิดเหรอมาเลยฮะผมต้องได้เลเวล2แล้ววันเนี้ย แม่งหมดไปเยอะจัดจริงๆถ้าเก็บไว้แล้วมา enchant ทีเดียวอ่ะ50อันเนี่ยมันก็ได้นะครับ แต่เรารีบไง ขี้เกียจรออย่างนี้แหละมา2อันนะครับติดเถอะติดเถอะติดเถอะไปเลยครับ อุ้ยไม่ติดโอ้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่โลกหนึ่งนะครับแล้วก็ลองไปตีเป็ดดิผมอยากลองตีเป็ดดูนะครับมาครับผมตอนนี้เป็ดเกิดแล้วนะครับนี่ไงตัวนี้เลยไหนขอลองจัดการมันหน่อยดิก่อนอื่นเลยขอเปิดเสียงหน่อยมีเสียงเปล่าเป็ด ขอฟังเสียงเป็ดหน่อยดิ แม่งมีเสียงเป็ดด้วยแต่โคตรดังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะแป๊บหนึ่งนะมันโอ้โหเสียงมันดังมากนะฮะต้องปิดจริงไม่ไหว ดึงหูแตก เฮ้ยแต่มันไม่ได้เก่งมากนะได้ประมาณ10 ล้านเองมั้งเดี๋ยวนะแป๊บอยู่นิ่งดิน่าจะได้ประมาณ10 ล้านนะครับผมปาดประมาณ 3-4 ทีอะเรียบร้อยนี่ฮะมาผมขอ enchant อีกดิมาครับ3 2 1อุ้ยเกือบติดนะเมื่อกี้แม่งเอ้ยทำไมไม่ติดวะตอนนี้นะครับผมกลับมาที่โลก2แล้วนะครับแล้วบอสฉลามที่ก็เกิดแล้ว ผมอยากได้เลเวล2อ่ะตอนเนี้ยผมอยากได้เลเวล2มากๆเลยนะครับผมนั่งหาบอสทั้งวันนะผมบอกเลย มา นี่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะเซิร์ฟจะ shutdown อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ อย่าพึ่ง โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆครับไอ้แม่งเต็มจอแล้วเนี่ยแป๊บนึงขอ enchant ก่อนตอนเซิร์ฟ shutdown เนี่ยต้องมีดวงแม่งเอ้ยดวงไม่ติดไปรอเซิร์ฟ shutdown ก่อนแล้วกันนะครับ5 นาทีนะครับหลังจากที่เกม shutdown ไปนะครับผ่านมาก็ค่อนข้างหลายนาทีแล้วนะหายไปนานเลยนะครับน่าจะแก้ bug หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราได้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม